อันไหนคือตัวใหม่
กบก็หายไปไหนไม่รู้คุยเสร็จแล้วก็ยังไม่เห็น
อืม
ขายฉันมีหน้าที่เฝ้าร้าน
มีไซส์นี้กับ อืม อ๋อ สงสัยจะกลายเป็นปันใจให้จมูกกระต่ายแล้วมั้ง
คือมันจะคล้ายตัวเกล็ดแหละ แต่ว่าเกล็ดมันกลมค่ะ
อืมหนูเพิ่งได้ตัวเกตไป อ๋อแต่อันนี้มัน
ไอ้เกล็ดมันไม่เกล็ดมันรี จริงๆเกล็ดพอมันเข้าฟอร์มมันจะออกมาทางรีมากกว่ากลม แต่อันเนี้ยมันจะออกมาปลายหนามอ่ะ
อืม
มันจะฟุ้งค่ะ
อ๋อ
แล้วช่อหนามมันจะสั้นกว่า
ดู เหมือนไม้ปังๆหน่อย ต้นนั้นคือขายไปยังสองต้นเลยที่ได้จากพี่ไป แล้วงานนี้เขาไม่เห็นมีพิธีกรพูดอะไรเลย
ได้ยินอยู่ตอน
ไม่ได้จ้าง
หัวละ100อ่ะ สองต้น150
อยากได้เท่าไหร่ในใจอยากได้เท่าไหร่บอกมาเลย
นี่เขาเขียนบูแบมมากิน
ปีที่แล้ว
ดูคิด
มา
คิดหัวเบ้อเร่อเลย
มานีช็อปนะ นาตยาการ์เด้น
ดูสีนี่ หลายภูเลยนะเนี่ย 2,500 เนี่ยกระถางเนี้ย เยอะมาก
มีทั้งหมด3หน่อ นะครับหน่อละ
ว่าสั่ง
500 บาทนะครับพี่สาวผมเสีย800พี่ไปใครไวใครได้800 บาทครับ สีดีดี พี่กล้วยผมเจอต้นหนึ่งสวยมากเดี๋ยวให้พี่กล้วยดูนะ ถ้าพี่กล้วยเชื่อฝีมือ
นี่ก็สวยนะ3,500เนี่ยเหมือนดอกบัวเลยอะ สังเกตดีๆเหมือนดอกบัว
ก็เดี๋ยวพี่ไปเดินเล่นก่อน
นี่อันนี้ก็3,500นี่สวย ช่วงนี้เขานิยมเป็นสีชมพูเนาะว่าไหม จะออกเป็นเน้นชมพู6,500นะ นี่ก็สวย4,000
This for same price. โอเมก้าเทครับ ไม้เมล็ดครับ
นี่เหรอ
อันนี้ต้นละ100ครับ
ฮะ
ต้นละ 100
ต้นละ 100อันนี้กี่ปีแล้วเนี่ย
ประมาณ4 ปีครับ
โอ้
อันนี้เลี้ยงโตมาใหญ่จะสวย
ใหญ่ขนาดนี้เลยไหมน้อง
ใหญ่กว่านี้อีกครับ
โอ้ใหญ่กว่า
ที่สวน
เหรอ
ประมาณเนี้ยครับ
โอ้ใหญ่มากเลย
เป็นยิมโนฟอร์มใหญ่
กระถางละ100 ฟองใหญ่
โนฟอร์มใหญ่
ยิมโนฟอร์มใหญ่
โชว์น้ำ
เนี่ยกระถางละ100เนี่ย ค่ะ โอ้นี่ดูเหมือนลายเสือไหมเนี่ย
ไปแล้วกัน
เหมือนลายเสือเลย
ไปแล้วเหรอ No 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 no
เนี่ย ภูสวยๆทั้งนั้นเลย
This for now ไปจ้า รวมกันไหมหรือว่าแยกกัน
เป็น15,000 Kaya natin yung
I think I want to
72 guys. 850 kaya?
No, she sleep here.
ไม่คือใจน้องนี่ไม่อยากลดเท่าไหร่เพราะผมลด
เผื่อใครมาเชียร์ต้นไม้ตัวเองดูคะแนนได้เลยนะครับ จะเริ่มตัดสินตอนบ่ายโมงนะครับ แล้วก็ตอนนี้ปิดรับไม้แล้วครับ ตามกำหนดการปิดรับไม้ตอนเที่ยงนะครับแล้วบ่ายโมงจะเริ่มให้กรรมการออก
คือถ้าน้องแบบตอนแรกอ่ะน้องมาก็แบบปกติแล้วพอเหมือน
เลยเก้าให้น้องเถอะระดับพี่ต๋อง
ดีค่ะ แต่ว่าถ้าเขาอ้วนอ่ะก็
สบายมาก
แนะนำให้งดให้น้ำนะคะเพราะว่าถ้าให้อีกอ่ะมันจะแตก
ก็คือเธอต้องบอกไป2 อาทิตย์อ่ะ
ใช่
น้องเป็นหัว เราจะต่อน้องเลยน้องขอเธอ
แบบงดน้ำ
อันนี้ต้นละ70
ใช่ค่ะในค่ะต้นละ70
น้องเลยนะต้นเดียวเอาก่อน
ใช่
นัดแรกกับเลี้ยงวิดีโอขอซื้อ
ต้องวางเลย
เอาไป
สมมติว่าสั่งตัวกับมันนะ มันก็ไม่ได้อยู่ที่นี่
Mau yang bercabang atau yang enggak?
ตอนบ่ายโมงสามารถมาดู
ยิ่งเชื่อม
คะแนนได้จาก
การตัดของที่เราตัด
Kemudian begini, banget.
Cabang banyak.
ต้นนี้ชื่ออะไรคะ
เป็นทีรักคริสครับไม้เมล็ดครับ
ค่ะ
เป็น cristata ครับ เป็นตระกูลไดโนเสาร์นะครับ เป็นยิมโนตระกูลไดโนเสาร์พวกทีรักอะครับทีรักทีเล็กอะครับ
ทีรัก
แต่เป็นไม้เมล็ดที่ cristata จ้ะ
แต่รูปทรงแปลกๆนะไม่เหมือนยิมโนทั่วไปเนาะ
มันเป็นคริสครับ
ผสมด้วยใช่ไหม
ไม่ได้ผสมครับเป็นออกมาจากตัวทีเล็กทีรักเลยแต่มันเป็น cristata เป็นขึ้นเป็นหงอนนะครับ
พี่ก็ว่า แล้วหนามเขาก็จะมีแค่นี้ใช่ไหมคะ
มีแค่นี้ครับมีแค่นี้
พอโตขึ้นไปหนามจะหายไหม ไม่หาย
ต้องลุ้นครับ
ต้องลุ้น
นี้เป็นไม้เมล็ดมันเอาบอกอะไรไม่ได้ แต่ก็คืออันนี้ทรงนะปัจจุบันคือสวยมากครับ
ใช่ใช่
ครับ
และสีเหลืองๆนี่อะไรครับ
สีเหลืองๆเป็น cherrii ครับ เป็นไม้นำเข้าครับต้นนี้ cherrii มันจะมีหลายหลายตัวหลายวาครับตัวนี้จะเป็นวาที่ค่อนข้างสวยครับหนามก็จะเป็นเหมือนเบ็ด โง้งเหมือนเบ็ดครับ ครับ
ใช่ใช่
จริงๆวันนี้ก็เอามาหลากหลายครับ อย่างเบาบับด่างครับซาด่างลิจิทาทาด่างครับ ก็มีมา
เบาเบาบับด่างแล้วนั้นตอนเนี้ย
ใช่ครับ แล้วก็อย่างตัวนี้เป็นช้างเต้าใหญ่ครับหนามสั้นครับ
หนามสีขาว
หนามสั้นด้วยและสีขาวด้วยปกติหนามมันจะเป็นหนามใหญ่หนามยาวแบบนี้ครับ แต่ตัวนี้หนามเขาสั้นเล็ก
อ๋อใช่
เป็นช้างเหมือนกัน
แต่รูปทรงเหมือนกันเลยนะ
ใช่ครับ
เต้าใหญ่
เต้าใหญ่แต่เป็นหนามสั้นครับ
อ๋อ
เป็นหนามสั้นกว่า ปกติแล้วมันจะใหญ่แล้วก็งงชิดติดกันหมด แต่ตัวนี้มันจะมีพื้นที่ให้เห็นตัวเต้าได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็หนามสั้นสั้นลงครับ
แล้วอันนี้คือไม่มีหนามอ่ะ
ตัวนี้ตัวไร้หนามครับ
ตัวไร้หนาม
ครับ
นี่ก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ตัวนั้นเป็นหัวเดี่ยวตัวนี้เป็นหัวแฝดสามอันนี้เป็นแฝดสามแฝดสองแล้วก็เป็นหัวเดี่ยว
อ๋ออย่างนี้เขาเรียกเป็นแฝด
แฝดครับ
อ๋อแล้วต่อมานี่คืออะไรครับ
เป็น Astrophytum caput medusae ครับ แต่ตัวนี้จะเป็นฟอร์มที่เป็นหลายหัวครับ เป็นฟอร์มที่ออกหลาย ๆ หัว ปกติแล้วถ้าเป็นหัวเดี่ยวมันจะตั้งตรงฟูๆเฉยๆ แต่ตัวนี้มันจะเป็นหลายหัวในต้นเดียวครับ
ค่ะ นี่คือไซส์เล็กพอโตขึ้นมาเขาก็จะอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ แต่อันนี้จะเป็นหัวเดี่ยว แต่อันนี้หน่อตะเกียงเขาใหญ่ครับ
แล้วเขามีดอกไหมอะน้อง
มีดอกเหมือน Astrophytum เลยครับ ดอก
อ๋อมีดอก
ลักษณะเดียวกับแบบนี้ ดอกเป็นตัวเดียวกับตัวนี้ครับ
อ่ะอ๋อดอกเหมือนกันเลย
ใช่ครับตระกูลเดียวกัน
ค่ะ
ครับ
อ๋อแต่รูปทรงแปลกๆนะ เหมือนเมดูซ่าจริงๆนะเนี่ย
ใช่ ครับเขาเอาชื่อมาจากเมดูซ่าแหละครับ
เนี่ยพี่สนใจเนี่ย คิดใช่ไหม
คริสครับ ตัวนี้เป็นออกโชคริสครับไม้เมล็ด
สวยหนามดูดิ
หนามสวยครับ
ใช่
แล้วก็จะวันนี้มีปีศาจคานมาข้างหน้าจะเป็นตัวนั้นใช่ครับ เป็น Steno eruca ครับ
สเต็มโนฮิวกา
Stenocereus eruca ครับ
เขาจะเลื้อยไปอย่างนี้เหรอครับ
เลื้อยไปเรื่อยๆครับ เลื้อยไปเรื่อยๆ อย่างที่สวนก็จะ
เลื้อยออกด้านข้างไปอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ มันจะใหญ่มากครับ ใหญ่ยาวใช้คำว่ายาวดีกว่า
อย่าไปจับ
เขาจะ
เห็นหนามแล้ว
ยไปเรื่อย
อันนี้เขาออกหน่อด้วยใช่ไหมเนี่ย
ๆเนี่ยครับหน่อใช่ครับ ก็ที่มีต้นเล็กก็จะเป็นที่ตั้งอยู่ ตอนเด็กๆจะตั้งครับ ตอนโตจะนอนครับ
ชี้เป้าให้เรียบร้อยปุ๊บ
ตอนเด็กๆจะตั้งเลย
ได้สามที่เลย พอได้สามที่ปุ๊บไม่รู้จักกูเลย ที่บอกอะพอกูเนี่ยไม่รู้จัก
นี่
พอหลังจากงานนี้ไปแล้วไม่รู้จักกูแล้ว
อ๋อโหที่สวนโหนอนเลื้อยไปอย่างนี้เลย
อันนี้ไหลโคนนะครับ
โอ้
พวกนี้เป็นแม่ไม้เมล็ดครับ
ใหญ่มาก
ก็จะนอน
โอ้แล้วจับก็ต้องใช้ถุงมือ
ใช้ส่วนใหญ่ใช้ครีมครับ ใช้ครีมคีบเอาไม่ถุงมือถุงมือทะลุครับ
เพราะหนาม เหรอโอ้
หนามค่อนข้างยาว
เป็นหัว
ตอนแรกๆมัน
แอสโตไฟตัมใช่ เป็นหัว
เดี๋ยวจะค่อยๆสังเกต
หัวแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไปหากระถางใส่ค่ะ
พอดีตัดรากพอดีครับแล้ว
ค่ะ
จะรื้อมาเปลี่ยนกระถางก็เลยยกมาเลย
ตัดรากนี่รากไงรากใหม่มันจะงอกมาไหม
งอกครับงอกเดี๋ยวเราก็จะเดี๋ยวต้องนั่งตัดแต่งว่าจะยกมาแต่งที่นี่แหละครับ
ต้องใส่น้ำยาเร่งรากไหม
ไม่ใส่ครับ
ไม่ต้องใส่
ครับเป็น1,800ครับ
ฝากร้านนะคะ
สวนอาคุมกระบองเพชรครับ อยู่มหิดลศาลายาซอย
ค่ะ
11 นะครับก็เปิดทุกวันครับตั้งแต่9โมงเช้ายัน1ทุ่มหรือว่าอยากจะมาก็นัดได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะออกตามงานอย่างงานแฟร์งานแท็กทุกงานของแคคตัสครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยากติดตามก็ดูในเพจอาคุมกระบองเพชรได้เลยครับ
ค่ะ
098 ครับ 396 9388 จ้า
มีสายพันธุ์อะไรมั่งอ่ะ
มีหลากหลายสายพันธุ์เลยครับ หลักๆก็ทำเป็นโรบิเวีย พัฒนาดอกโรบิเวีย แอสโตไฟตัมครับแล้วก็อื่นๆ
ค่ะ
ไม้อวบน้ำทุกชนิดทำหมดเลย
อ๋อ
อย่างเช่นพวกเบาบับ
เบาบับด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ยิ่งง่ายคือต้นไม้ใบเลย
ดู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 นี่ แปลกไหม รูปทรงแปลกๆมันมีดอกด้วยออกดอกแล้ว
6年か7年。
ใช่แล้วมันก็คือไม่ได้ออกด่างเยอะนะคือแบบน้อยมากๆแบบเปอร์เซ็นต์คือเก็บไว้เป็นแบบแล้วมันไม่มีคนทำอะตรงเนี้ย แต่มี
ดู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  นี่ แปลกไหม รูปทรงแปลกๆมันมีดอกด้วยออกดอกแล้ว
6年。
ใช่แล้วมันก็คือไม่ได้ออกด่างเยอะนะคือแบบน้อยมากๆแบบเปอร์เซ็นต์คือเก็บไว้เป็นแบบแล้วมันไม่มีคนทำอะตรงเนี้ย แต่มี
มีดิไอสารอาหารมันมีอยู่แล้ว พวกเนี้ย
เอาอีกเท่านี้ค่ะ สี่แบบนี้เลย ได้หมดเลย ทำไมคิดตังเร็วนะคะ
โอ้ยเรื่อง
เงินนี่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงฉัน
เร็ว
คุณเมืองใหญ่นี่เท่าไหร่คะ
ตัวนั้น เท่าไหร่วะเดี๋ยวขอโทษทีนะ
เวลาทอนคิดไม่ได้ อ๋อคูณราคาอยู่
40,000ครับ คือซาซึมะเนี่ยนะฟอส
ไปคะ
แล้วเดี๋ยวคืนนี้ให้เขาเอาไปฝากเด็กไปใช่ไหม
กระถางละ1,500 3,000 2,000ก็มีค่ะ แล้วแต่ลวดลาย กับขนาดค่ะ อันนี้ก็คือแอตโตไฟตัมค่ะ ก็แบบหัวนี่เยอะ ดูไอ้นี่เบอร์นี่ติด นี่คือไม้ส่งเข้าประกวดนะคะแคนตัสส่งเข้าประกวด
เมื่อกี้ถามไป ชายบอกว่าอารมณ์
เอาเหรอ
ถามชาย
เลย
Awesome. Thailand. Awesome.
How many plants? 11? One.
我来买票。 Alright. And 你要红买
我伊叫我做出精神，我讲我有参展袂使。
10, okay, 10.
尴尬。
あ、おおお
Yes.
全部。
Not many. 100.
มีสามประเภทใช่ไหม โอเค แฟนมันเนี่ยโหโคตรยากเลยทำแบบใครกัน
ทุกต้น
ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ